อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ไกลกิเลสตรัสรู้เองชอบ ตังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้าเจ้าอภิวาทกราบไหว้พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้ว ตังธัมมัง นะมัสสา มิ ข้าเจ้านมัสการกราบไหว้ซึ่งพระธรรมนั้น สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ปฏิบัติดีแล้ว ตังสังฆังนะมา มิ ข้าเจ้านอบน้อมกราบไหว้ซึ่งสงฆ์นั้น ยะมหังสัมมาสัมพุทธังภะคะวันตังสะระณังกะโต ข้าเจ้าถึงแล้วซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ตรัสรู้เองชอบพระองค์ใด ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยจริง อิ เมหิสักการเรหิตังภะคะวันตัง อภิปูชยามิ ข้าเจ้าบูชาซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยเครื่องสักการะทั้งหลาย เหล่านี้ยะมหังสวาคาตังภะคะวะตาธัมมังสรณังกะโต ข้าเจ้าถึงแล้วซึ่งพระธรรม อันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้วเหล่าใด ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยจริง อิเมหิสักกาเรหิตังธัมมังอภิปูชยา มิข้าเจ้าบูชาซึ่งพระธรรมเหล่านั้นด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ยะมหังสุปฏิปันนังสังฆังสรณังกะโต ข้าเจ้าถึงแล้วซึ่งพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีแล้วหมู่ใดว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยจริงอิ เมหิสักกาเรหิตังสังฆังอภิปูชยามิข้าเจ้าบูชาซึ่งพระสงฆ์หมู่นั้นด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ <coughs> ยามะมะโคตังภควันตังสรณังกตาอุดิสสะปะภะชิเตนะโยโนภควาสัทธายสัจจะตังธัมมังโรเจมาอิเมหิสการเรหิตังภควันตังสสะธัมมังสสาวกสังฆังอภิปูชยามะ หันนมยังวุรสาภควโตปุปภาคณมกรังกโรมเส นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ หันนมยังมุทานุสตินยังกโรมเส ตังโคปานาภาควันตังเอวังกัลยาโนกิติสัทโธอาภุคโต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิดู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังบุตโธภะคะวา ติ หันนมยังวุธาภิกิติงกโรมเส พุทธวาลหันตวรตาดิคุณาภิยุตโต สุทธาภิยานกรุณาหิสมาคตโต โบธิสิโยสุชนะตังกะมะลังวสุโร วันดามหังตามะระนังศิรสาชิเนนดัง บุโทโยสาบาปานินังสะระนังเคมามุตตมัง ปะธรรมานุสติทานังวันดามิตังสิเรนะหังบุทธาสาหาสมิทาโสวะพุทโธเมสามิกิสโร บุวเดคาสคาตาจะวิทาตาจะหิตสเม พุทธาสาหังนิยาเดมิสาริรันชีวิตันจิดังวันดันโตหังจาริสา มิบุทธาเสวาสุโพธิตัง นาทิเมสระนังอัญญัง พุทโธเมสระนังวรังเอเตนะสาจวเชนะวัฏเทยังสัทุสาสเน บุทังเมวันดามาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทะสัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสเตชะสา กายนะ วาจายะวะเจตสาวาพุทเท กุกัมมังปะกตังมะยายังพุทโธปาฏิคันหตุอาจยันตังกาลันตเรสังวริตุงวะพุทเท หัน ดามยังธัมมานุสตินยังกโรมเสสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันเทติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก วะปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิ เต เต หันดมยังธัมมาภิหิติงกโรมเสสวาคาตาตาดิคุณายโยอควเสนะเสยโย โยมัคคปะกปริยติวิโมคเพโท ธัมโมกุโลกปตนาตถะทาริทารีวันดามหังตมหะรังวรธรรมเมตัง ธัมโมโยสาบปานินังสะระนังเขมามุตตมังดุติยานุสติทานังวันดามิตังสิเรนะหังธัมมัสสะ สมิทาโสวะธัมโมเมสามิกิสโร ธัมโมดุขาสกาตาจะวิทาตาจะหิตัสเม ธัมมัสสะหังนิยาเดมิสะริรันชีวิตันจิดังวันดันโตหังจริสา มิธัมมาเสวะสุธัมมตัง นาทิเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวรังเอเตนะสาจวะเชนะวะเชยยังสัทสาสเน ธัมมังเมวันดมาเนนายังปุญญังปสุตังอหิทะสัพเพปิอันตรายาเม มเหสุงตัสสะเตชะสา กายเยนะ วาจายะ วะเจตสาวา ธัมเม กุกัมมังปะกตังมะยายัง ธัมโม ปฏิคันหตุอาจยันตัง กาลันตเรสังวริตุงวะ ธัมเม หันนมยังสังฆานุสตินิยังกโรมเส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทาขินายโยอัญชลีกระนิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสา ติ หันธมยังสังฆาภิคิติงกโรมเส สัทธัมมโช โสปฏิปฏิคุณาภิยุตโต โยทัพพิโทอริยปุคลสังฆเสโท สีลาธิธรรมปวราสยกายจิตโต วันดามหังตามริยานะคะนังสุสุทัง สังโฆโยสาบปานินังสะระนังเคมามุตตมัง ตติยานุสติทานังวันดามิตังสิเรนะหังสังฆาสาหาสมิทาโสวะ สังโฆเมสามิกิสโร ธัมโมสังโฆสังโฆบุดาสคาตาจะเวทาตาจะหิตสเม สังฆาสาหังนิยาเดมิ จิตัง วันดันโตหังจริสา มิสังฆโสปฏิปันนตัง นาทิเมสารนังอัญญัง สังโฆเมสารนังวรัง เอเตนะสาจวะ วะ สเน สังฆังเมวันดามาเนนะยังปริยาประสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสสเตชะสา กายเยนะจายะวะเจตสาวา สังเค กุกัมมัง ภะกตังมะยายัง สังโฆ ปฏิคันหตุ อาจยันตัง กาลันตเร สังวริตุงวะ สังเค สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นอาเวราจงอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปัชชา จงอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อะนีฆา จงอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปาริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สุดท้ายนี้นะฮะ ก็จะมาขอบคุณนะฮะ อ่า sister และ brother แล้วก็ mother แล้วก็ daughter และ me me นะ ภาษาอังกฤษค่อนข้าง ทีนี้ก็ประมาณว่าเราก็มาคิดคำนวณเนาะ ว่าเครื่องคิดเลขนะฮะที่อยู่ในต่างๆเนี่ย ถ้าเราเอาเลขหนึ่งเนี่ยแล้วก็ไปกดบวกแล้วก็ไปกดสอง หนึ่งบวกสองนะแล้วไปคูณด้วยสามนะฮะคำตอบมันเนี่ยเด็กตอบได้ผู้ใหญ่ตอบดีนะครับหนึ่งบวกสองคูณสามหมายความว่า เราจะทำไอ้ตัวคูณก่อนอ่ะสองสามก็กลายเป็นหกใช่ไหมคือเราก็ไม่ใช่ว่าทำจากหน้าไปหลังเช่นเอาหนึ่งไปบวกสองได้สามแล้วสามไปคูณสามได้เก้าเงี้ยไม่ใช่คือเราจะเอาลำดับความสำคัญนะเขาเรียกว่า priority นะ priority ก็หมายความว่าอันไหนจำเป็นก่อนที่สำคัญที่สุดถ้าสำคัญพร้อมๆกันก็อาจจะมีผู้ช่วยนะฮะแต่ผู้ช่วยบางครั้งถ้าเราทำได้เองหมดก็ดีแต่บางครั้งเวลาที่เราสูญเสียไปมันก็จะเป็น worst case worst case average case ก็แล้วแต่แต่ผมไม่มีสักเคสเลยอะไม่มีเลยไม่มีสักนิดเดียวอะก็ประมาณว่าก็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 แล้วไงล่ะใช่ไหมใช่ไหมเออเราไม่ต้องไปตื่นเต้นแบบว่าเราไปตื่นเต้นอย่างล้ำเหลือก็ค่อยๆไปเรื่อยๆแต่ถ้ามีเวลานะแต่ถ้าแบบฟังสังคมโซเชียลนะโอ้ มารับมานอนตีห้ารับโอ้โหไอ้อย่างนี่คนนั้นอู้คนนี้อู้จะรับจะรับจะถูสบู่จะนอนจะอย่างโหก็ค่อยรับก็รับไปแน่เนาะเออค่อยรับก็รับเลยครับผมที่ว่าอย่างไล่เฮามันชอบแบบว่าเอเด็กๆเนี่ยมันจะมีเอฟังเสียงที่มันใกล้เข้างาน อ่าพอใกล้เข้างานเข้าประตูนะก็คือหมายความว่าเฮาเฮาเฮาตอนนั้นละ <coughs> อย่างเช่นว่าเพิ่นขายเบียร์เนี่ยเฮาเฮาก็บ่กินแต่ถ้าเพิ่นขายได้เฮาก็ขายได้กินได้เอี่ยแต่ว่ามันมันมันจะนั่นไปหน่อยคือหมายถึงว่าเขาพอแล้วโอ้โอ้ บ่ใจแล้วไม่ใช่ไม่ใช่เลยนะฮะเราก็มาฝึกปฏิบัตินะก็คือจริงๆเป็นเป็นผู้สอนบัณฑิตนะฮะผมไม่นะเป็นผู้สอนบัณฑิตเพราะว่าอ่าอ่าปอตรีเนี่ยเขาเรียกว่าบัณฑิตอ่าอ่าไม่ใช่ปอตรีผมลืมไปแล้วอะอะไรอะ ปอตรีเขาเรียกอะไรบัณฑิตใช่ไหมอ่าบัณฑิตแต่ถ้าปอโทเขาเรียกว่ามหาบัณฑิต นะฮะไอ้ถ้าเป็นไอ้พวกด็อกเตอร์ก็เป็นดุษฎีบัณฑิตอะไรเงี้ยทีนี้เราก็ประมาณว่าเราไม่ต้องจำนะไม่ต้องจำก็คือมันก็มีแค่ master นะ master ยากไหมไม่ยากไม่ยากอ่ามันก็มี bachelor master แล้วก็ด็อกเตอร์อะ ดีกรีนะระดับอ่ะอ่า bachelor master แล้วด็อกเตอร์แต่คนไทยมันจะแปลว่าอย่างนี้ปริญญาตรีเนี่ยที่เรียกว่าบัณฑิตอ่ะบัณฑิตไม่ใช่ bandit นะ bandit นั่นโจรนะ B U N แล้วก็ D I T นะบัณฑิต แล้วถ้า bandit อ่ะ B A นะ B U เนี่ยแบนอ่ะ B A เนี่ยแบน B U เนี่ย บัณฑิตบัณฑิตอ่ะแต่ว่าเขียนเป็น bandit อ่ะเออ อ่ะบัณฑิตแปลว่าผู้ฝึกตนนะสำหรับมหาบัณฑิตก็แปลว่าผู้สอนบัณฑิต นะครับแค่นั้นเองนะก็ก็มันก็เหมือนกับถนนสายใหญ่ไอ้ด็อกเตอร์เนี่ยมันโอ้โหไม่มีอะไรเลยไอ้ไอ้ด็อกเตอร์เนี่ยมันเหมือนกับว่าถนนถนนเลนมันแคบแล้วล่ะ เลนมันเริ่มแคบนะปริญญาตรีนี่เข้าถนนใหญ่แล้วอะซุปเปอร์ไฮเวย์อย่างเงี้ยแบบแบบยังไงอะ ห้าสิบเลนอย่างเงี้ยไขว้ไปไขว้มาโค้งที่สุดในโลกเงี้ยอ่าอันนั้นเป็นคืออันนั้นเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็เลยสรุปว่าของเราเนี่ยมันแตกต่างกันมันไม่เหมือนกันเลยไม่เหมือนผมสังเกตว่าเอ๊ะไอ้เขาก็ไม่เหมือนเราไอ้เราก็เหมือนเขามันผิดตรงไหนวะ แต่ว่าเราก็ทำตามใจด้วยด้วยความที่เกรงใจที่แบบว่าเราควรทำตัวให้หาให้เขาเลี้ยงง่ายมันท่องทุกวันไงเราควรทำตัวให้เขาเลี้ยงง่ายเราควรทำตัวให้เขาเลี้ยงง่ายเห็นไหมคือเราควรทำตัวให้เขาเลี้ยงง่าย ก็แค่นั้นแหละอยู่ยังไงก็ได้อะเรามีแรงแล้วก็ทำงานต่อใช่ไหมไม่ใช่ว่าแขนขาขาดไม่ใช่นะไม่ลบเออคือเราก็บอกว่าเข้าใจ แล้วถามว่าใครเข้าใจใครเข้าใจหมดเลย นะฮะแต่ถามว่าต้องสนใจไม่สนใจเลย <laughs> ก็เป็นหัวล้านฟันหล่อนะใครไม่เอาใช่ป่ะนอกจากว่าวิจุวิจุนวิจัยอ่ะไอจุนไอวิจุนอ่ะวิวิตุนเออไม่ใช่ ญี่ปุ่น Japan Japan มันวิจัยว่าถ้าไฟเออถ้าไม่ใช่ไฟถ้าฟันของเราเนี่ยฟันอ่ะฟันอ่ะถ้าฟันของเราเนี่ยมันมันมันไม่ถอนนะมันร่วงลงไปร่วงออกจากปากไปเนี่ย ญี่ปุ่นอ่ะ Japan อ่ะ Japan อ่ะญี่ปุ่นยี่ยี่อะไรนะยี่อะไรวะ ญี่ปุ่นอ่ะญี่ปุ่นยี่นั่นแหละไอ้ญี่ปุ่นอ่ะคือไม่รู้อ่ะคือมันอ่านยังไงวะยี่ยี่เหรอคือแบบว่าไอ้ญี่ปุ่นก็แล้วกันอ่ะ Japan ก็แล้วกันอ่ะประเทศเมืองไทยเราเรียกไทยแลนด์ไทยแลนด์เนี่ยฮอลแลนด์ฮอลแลนด์เนี่ยที่อื่นอ่ะอ่าแล้วทีนี้ของเราก็บอกว่าเออ ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมมันสั้นได้ยาวได้เนี่ยพอออกวันพรรษาเนี่ยจะทรงผมพระเยซูก็ได้นะคือหมายความว่าให้มันบ่าบาปกที่บ่าที่ไหล่เนี่ยเออคือไว้ทรงผมองค์ทรงพระเยซูเขาจะรู้นะช่างช่างเขาจะรู้แต่ถ้าช่างสมัยเก่าเนี่ยอะไรว่าพระเยซูไม่รู้เรื่องเลยนะฮะมันคือมันแบบคนละแบบอ่ะมันเหมือนเราไปถนนนะเราไม่รู้จักหรอกว่าใครเป็นใครอ่ะคือมันแต่ละคนมันแวบเดียวมันหายอ่ะ นั่นแหละผมก็เลยไปบอกอยู่หมอพูดกับคุยกับหมอเนี่ยผมก็ร้องเพลงว่าอ้าวมันหายไปไหนตั้งเยอะสามเดือนผมก็ร้องเพลงให้หมอฟังนะฮะมีแล้วหายไปผมพูดเงี้ยเออพูดกับหมอเนี่ยมีแล้วหายไปประมาณเนี้ยผมก็พูดเนี่ยมีแล้วหายไปคุณหมอว่าอ้าวแล้วมันหายไปไหนครับมาเออเขาก็แปลกนะ <laughs> ก็อายามหายไง <laughs> เคี้ยวว่าวแล้วก็หัวล้านไปที่ไม่เอาว่าวเลยมีเงินแสนล้านมันผมเอาก็ <laughs> บะเขือเผาเลย <laughs> นะประมาณนั้นเนาะเข้าใจไหมเข้าใจไหมคนภาคกลางภาคใต้นะอีสานเหนือใต้ออกตกผมไปหมดแล้ว <laughs> เออก็เป็นหน่วยสื่อสารนะวันนี้เขาขอซื้อผมไม่ขายผมจะให้หมดเลย <laughs> มันเติร์กเขาจะหา มาหันใบปริญญาเต็มห้อง <laughs> โอ้ เออแต่ว่าเพิ่นไปฮับกันไงบ่ที่ว่านะบ่ที่ว่านะปริญญาเต็มห้อง <laughs> ไปฮับนี่อย่างงอ <laughs> โอ้ยอย่างวะอ่าเตือนมาแล้วนะฮะก็จะได้เวลาพอดีเลยเนาะได้เวลาอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะที่มาปะนะแล้วก็บ่ต้องขึ้นอย่างนักบ่ต้องเครียดนะนอนรับสบายนะครับถ้ามีอย่างกังวลก็ยกหูมานะไลน์ดีก็มีเบอร์โทรก็มีนะแต่จำมาได้บ่เคยโทรหาตัวเก่านะทีนี้หลังจากเราสวดมนต์เรียบร้อยแล้วเนี่ยภาวนาเนี่ยฮะแล้วก็แผ่เมตตาเรียบร้อยเนี่ยเปิ้ลของว่าวันทา วันทาก็คือวันลาพระเจ้าอ่ะแต่แต่ผมเอาอย่างสักอย่างนะสุดท้ายผมเอานะ มันจำได้บ่หมดหรอกมันไม่จำเล่มบ่จบถึงจำหมดแล้วปฏิบัติอ่ะก็เลยบอกว่าท่านท่านเจ้าคณะภาคนะเจ้าอ่าเจ้าท่านเจ้าคณะภาคหกเจ็ดสายธรรมยุทธ์เนอะสายธรรมยุทธ์ไม่ใช่ไม่ใช่สายบ้านเนอะพระบ้านกับพระป่าเหมือนกันนะใครนั่นแหละองค์เดียวกันนะแต่ว่าท่านท่านพระราชท่านพระเออพระเทพพระเทพท่านพระเทพวชิราธิบดีนะธิบดีแปลว่าผู้ใหญ่นะแล้วก็ท่านพระเทพ ท่านท่านพระเทพแล้วก็เป็นเจ้าคณะ ภาคหกภาคเจ็ด หลายจังหวัดมากที่สุดในโลกละภาคหกภาคเจ็ดควบกันเลยนะภาคเลยนะทั้งภาคหกภาคเจ็ดแล้วก็เป็นเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางแม่ฮ่องสอนนะอ่านี่คือเจ้าคณะจังหวัดนะคุมสามจังหวัดแล้ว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 ก็เป็นเจ้าอาวาสวัดป่าดาราภิรมย์นะฮะท่านก็ให้ผมมาอยู่สี่คำนะฮะก็คือ อ่าโสดาบัน โสดาบันนะอ่าคำที่สองเขาเรียกว่าสกิทาคา คำที่สามเขาเรียกว่าอนาคามี แล้วคำที่สี่คืออรหันต์นะครับตอนนี้แผนที่ที่ผมจะไปเนี่ยผมมีละเหลือแค่เดินทางแล้วซึ่งการเดินทางครั้งเนี่ยมันถามใครก็ไม่ได้อ่ะเหมือนกับว่าเฮ้ยกูกูอยู่ใต้ว่ะมึงขี่รถคันไหนวะกูไม่ถูกเลยเอาก็มึงอยู่ใต้แล้วมึงจะมาภาคกลางไอ้กูก็อยู่เหนือจะไปภาคกลางใช่ไหมจากเมืองเหนือลงมาจากเมืองใต้ขึ้นมาเนี่ยไอ้เขา ใจว่าไหนสูงอันไหนต่ำอันไหนนรกอันไหนสวรรค์อันไหนเปรตอันไหนเสียสละไอ้เหี้ยอันไหนไม่ดีแยกไม่ออกเลยแยกแยกไม่ออกนะ ขนาดอายุปานนั้นแล้วแยกแยะไม่ออกเป็นไปได้ไงอ่ะใช่ไหมล่ะเพราะ นั่น ก็ได้ไปเอาเจ้านายเวรมาเอาอย่างละบัดเชื่อจะให้ชุมนุมเทวดาก็ได้แต่มันเด็กแล้วเอาให้ขานอู้นั่งเจ็บคอถ้าส่งสตางค์มาให้นักๆก็จะอู้ถึงวันนะเออไลฟ์สดนี่นะอ่ะเนอะมันสตางค์มันเหมือนบุญหลวงบุญเหมือนธนบัตรโอเออนะส่งมานักๆเลยอ่ะวันตาหลวงเนาะปกติเพิ่นจะวันตาน้อยบ่ต้องตกใจเนอะบ่เท่าไม่เท่า วันตามิพุทธังสัพพะเมโทสังฆมาทะเมพันเตวันตามิธัมมังสัพพะเมโทสังฆมาทะเมพันเตวันตามิสังฆังสัพพะเมโทสังฆมาทะเมพันเตวันตามิคารุปัชฌายาจาริเยสัพพะเมโทสังฆมาทะเมพันเต วันตามิกัมมัฏฐานังสัพพะเมโทสังฆมาทะเมพันเตวันตามิอาราเมปัตตสีมายังสัพพะเมโทสังฆมาทะเมพันเต วันตามิเจติยังสัพพังสัพพทาเนสุปฏิทิตาสาลีลาธาตุมหาโพธิงพุทธรูปังสากาลังสาธานาคาโลเกเตวะโลเกธัมมะโลเกชัมพูทิเปลังกาทิเป สาลีลาธาตุโยเกสาธาตุโยอลาหันตาธาตุโยเจติยังคันธากูติงจาตุราสิติสหัสเส ธัมมขันเทสัพเพสัมปาทเจติยังอหังวันตามิสัพพะ วันตามิพันเตสัพพังอาปาราทังคามาทาเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตัพพังสามินากาตังปุญจังไมหังทาตัพพังสาธุสาธุอนุโมทามิ